มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนำโดยนายวิชิตชินวงศ์วรกุลรองประธานกรรมการเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วย นายวิรุธเตชะไพบูลย์ที่ปรึกษาประธานกรรมการ นายสุรพงษ์เตชะหรูวิจิตรกรรมการและรองเลขาธิการ นางสิริพรกระจ่างราชผู้จัดการฝ่ายสังคมสงเคราะห์และนางสาวสุภรัตน์สมบัติเจริญไทย หัวหน้าแผนกส่งเสริมการศึกษาและอาชีพ ร่วมในพิธีมอบอุปกรณ์ประกอบอาชีพให้กับครัวเรือนยากจนในพื้นที่จังหวัดสกลนคร จำนวน ยี่สิบเก้า ครัวเรือนพร้อมทั้งมอบจักรยาน ในโครงการจักรยานเพื่อน้องสัญจรครั้งที่ ห้า จำนวน หนึ่งร้อย คัน กระบอกน้ำจำนวน ห้าร้อย ใบ ให้แก่โรงเรียนที่ขาดแคลนจำนวน สิบ แห่ง เพื่อให้นักเรียนที่ประสบปัญหาในการเดินทางได้ยืมเรียน รวมถึงเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายพาหนะแก่ผู้ปกครองได้อีกทางหนึ่ง อีกทั้งยังเสริมสร้างให้นักเรียนได้ออกกำลังกาย เรียนรู้กฎจราจร เรียนรู้การแบ่งปันและดูแลรักษาสาธารณสมบัติร่วมกัน รวมมูลค่าสิ่งของที่มอบในครั้งนี้เป็นเงิน เก้าแสนสองหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบ บาท โดยมีนายชยุทธวงศ์วณิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครพร้อมด้วยนางสาวนิพาทองก้อน ผู้อำนวยการสำนักเสริมสร้างความเข้มแข็งชุมชน เป็นประธานร่วมในพิธี นายสุรพลแก้วอินทิ ผู้ตรวจการราชการกรมการพัฒนาชุมชนเขตตรวจราชการที่ สิบเอ็ด คณะเมตตาธรรมมูลนิธิสกลนคร ร่วมในพิธี รวมทั้งประชาชน เยาวชน และผู้แทนจากสถาบันการศึกษา เป็นผู้รับมอบ ณ หอประชุมถนอมจันเปล่ง กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสาม อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร พร้อมกันนี้นางสาวนวรัตน์วันสิริหัวหน้าแผนกหน่วยแพทย์ส่งเสริม สงเคราะห์ชุมชน นำทีมหน่วยแพทย์ และเจ้าหน้าที่กู้ชีพแผนกบรรเทาสาธารณภัย มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง ลงพื้นที่ให้บริการประชาชนฟรี ประกอบด้วยบริการตรวจรักษาโรคทั่วไป จ่ายยาตรวจวัดสายตาพร้อมแจกแว่นและบริการตัดผม โดยมีประชาชนเข้ารับบริการเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณภาพข่าวคุณเปิ้ลเจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวองค์กรสื่อสารมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง